สวัสดีครับวันนี้เพซศึกษานะครับพามาพูดคุยครับเกี่ยวกับเรื่องรอยสักนะฮะอันนี้ที่อยากทำคอนเทนต์นี้เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบสักนะครับ แล้วก็เห็นว่า นักวิ่งหลายคนน่ะ ก็สักกันเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพยายามไปพูดคุยกับนักวิ่งนะครับ ที่มีรอยสักนะครับก็วันนี้จะเป็นวันที่ไปสักเพิ่มพอดีครับ ก็เลยจะถือว่า เป็นการ พาไปดูร้านสักอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่าเป็น ร้านลับอีกร้านหนึ่งนะครับ ในอำเภอตาคลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ที่ผมอยู่นะครับ เป็นร้านลับจริง ๆ อยู่ใน ตัวตำบลนะครับตำบลหนองโพนะฮะ ซึ่งแบบ <coughs> ตอนแรกคือแบบเฮ้ยมีเหรอหนองโพมีร้านสักด้วยเหรอ เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ เป็นช่างสักนะครับ ฝีมือดีนะครับ พี่ก็เคยทำงานอยู่ในถนนข้าวสารนะครับ จนตอนนี้กลับมาช่วยงานที่บ้านนะครับ ก็เลยมาเปิดร้านสักอยู่กำลังขับรถไปนะครับ เดี๋ยวไปดูร้านกัน ร้านน่ารักครับเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟด้วย แล้วก็เป็นร้านสักด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ไปเลย ชาเลย ตอนนี้เราอยู่กับ ช่างเนแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ <laughs> ธรรมชาติเอาทางไหนที่แสงสวย
เนี่ยเห็นไหมพอผมแบบอย่างนี้พวกผมพูดไม่ออก
ตัวไหนครับพี่เนครับ
ครับร้านสัก65 House ครับ
ช่างชื่ออะไรนะครับ ช่าง
ชื่อเนครับ
เอาพี่เนนี่สักมากี่ปีแล้วครับ
สักมา7-8 ปีแล้วครับ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องหมุน
เขินว่ะเนี่ยเห็นไหมไม่ธรรมชาติหรอกผมว่า
นี่สักมากี่ปีแล้วนะครับเมื่อกี้คุยค้างไว้
8 ปีแล้วครับ
8 ปี ก็อยู่ในอะไรนะครับ อยู่ที่ถนนข้าวสาร
ได้อยู่ที่กรุงเทพครับเริ่มสั่งตั้งแต่ ตะวันนาครับไล่มาเรื่อยๆจนมา
อ่า
ตะข้าวสาร แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านนะครับมากลับมาสักที่นี่
แล้ว เปิดที่นี่ได้กี่ปีแล้วนะพี่
ที่นี่ก็ประมาณ4 ปีแล้วครับ2 วันไปเลยปิว
<laughs> 4 ปีแล้วเหรอครับ
ครับ
แฮมไปอยู่ไหนมาเราเพิ่งเจอกัน
ครับอ๋อมีเมียครับช่วงนั้นมีเมีย ติดเมียหน่อยครับ
<laughs> อันนี้เอาออกได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
สำหรับวันนี้งานของแฮมคือยังไงครับพี่
แก้ไขงานเก่าครับวันนี้ก็จะถมดำเก็บตัวกราฟิกงานเก่าให้เรียบร้อยครับ
จากเดิมที่เราเดินเส้นกันไว้แล้ว
ใช่ครับ
ที่เรามาถมดำนะครับ
อาจจะถมดำตั้งแต่ยุค 80 ได้มั้งครับเนี่ยแล้วก็มาแก้ยุค 2000
<laughs> ตอนนี้จากแนวอะไรนะไทบอลตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรนะไซเบอร์พัง
ไซเบอร์พัง
<laughs> ส่วนเส้นแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่ามีเวลาไหมแต่วันนี้ถมดำก่อน
อืม เหมือนว่าปีแรกๆที่มาทำที่เนี่ยก็เจอแต่งานแก้งานแก้แบบทั้งปีเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบโอ้โห
ครับ
ค่อนข้างแบบ หนักหนา พอปีหลังๆปุ๊บลูกค้าก็เริ่มแบบเปลี่ยนอะไรเงี้ย
แต่ เริ่มมีงานที่แบบว่าเป็นงานแนวนู้นแนวนี้มาเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ปีที่สองนี่งานญี่ปุ่นมาเลย
แต่ถ้าเกิด
ลูกค้าที่นี่ชอบงานญี่ปุ่น
แต่ถ้าเกิดเป็นแนวถนัดพี่ล่ะชอบแนวไหนครับ
จริงๆอ่ะ ช่วงเนี้ยทำจริงๆเป็นคนถนัดทุกแนวนะมันต้องทำทุกแนวอะไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องทำแนวไหนแนวหนึ่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้ชอบก็คงมันพวกแบบ งานแบบปัดเข็มงาน blackwork อะไรอย่างงี้ก็ชอบ
blackwork ปัดเข็มคือยังไงแบบแรงเงาอะไรเงี้ยเหรอพี่อ่า
ใช่ครับ เหมือน ถ้าเป็นดินสอเหมือนดออิ่งอะครับ
อ่า ต้องบอกว่าพี่เนมีพื้นฐานเรียนศิลปกรรมมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วเหมือนแบบมาทำจริงมันเลือกงานไม่ได้อะแอม
ครับ
เจอทุกงาน
อยู่แถวนี้ต้องทำเป็นทุกแนว
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เบรกนะครับสักมาแล้วประมาณ6 ชั่วโมงนะครับ เบรก ล้าทั้งคนสักล้าทั้งคนโดนสัก ให้ช่างกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาสักต่อใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือลงสีอีกรอบหนึ่งดำๆ ทรมานมากครับตรง <laughs> เจ็บเหมือนเดิม ตรงกระดูกตรงรักแร้โคตรเจ็บ ครับเรา เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราจบงานไปกี่ชั่วโมงแล้วครับพี่
4 ชั่วโมงได้ครับ
4 ชั่วโมง
เบ็ดเสร็จรวมพักแล้ว
โหแต่มา
ประมาณว่า4-5 ชั่วโมงครับ
น้องประมาณนั้น4-5 ชั่วโมงถือว่าโหเรียกว่าอิ่มเข็มกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับงั้นก็เดี๋ยวยังเหลืองานสีแดงเดี๋ยวไว้นัดรอบหน้านะวันนี้ไม่ไหวแล้วครับทำต้องพักแล้วครับล้าทั้งช่างล้าทั้งคนโดนแล้ว <laughs> ระบมไปหมดเลยครับ นะครับก็ยังไงนะครับถ้าใครสนใจอยากสักนะครับสนใจงานพี่เนก็ติดตามผลงานดูได้ที่ Facebook ส่วนตัวด้วย
ใช่ครับเพจก็ได้ครับ
เดี๋ยวยังไงแฮมขึ้นตัวหนังสือให้ที่จอ
ครับ ร้าน65 House ครับ
65 House นะครับ
tattoo Cafe ครับผม
ก็เป็นทั้งร้านกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็เป็นร้านสักด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงแฮมจะขึ้นลิงก์ขึ้นชื่อไว้ไปติดตามมาได้ครับใครชอบผลงานพี่เนอยากสนใจมาสัก ก็ลองติดต่อมาได้ inbox มาได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คิวเดือนนี้เป็นไงบ้างครับ อันนี้ตอนนี้เราถ่ายกันอยู่เดือนพฤศจิกา
เต็มแล้วครับต้องเป็นเดือนหน้า
ต้องธันวาแล้ว
ครับผม
เดือนพฤศจิกาเต็มแล้วนะฮะ <laughs> คิวทองนะฮะ ยังไงก็ลองติดตามกันมานะครับ ลองทักเข้ามาได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เนนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับ อยู่กับแฮมตั้งแต่เที่ยงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพซศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสักไว้คุยกับนักวิ่ง กันอีกนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม